สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับหนูจะไม่อีกครั้ง ในวิดีโอนี้หนูจะไม่จะมาพูดถึงผลกระทบจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้หรืออาจเข้าใจผิดมาตลอด เราจะต้องซื้อสินค้าและบริการแพงตลอดไป ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ หลายคนคิดว่าสินค้าและบริการต่างๆจะถูกลงเมื่อเปิดประชาคมอาเซียน เพราะนักลงทุนต่างชาติได้รับสิทธิการลดภาษีและการเข้าถึงที่ดินรวมถึงทรัพยากรอื่นๆ แต่หารู้ไหมว่าการที่ได้ลดภาษีนั้นอาจทำให้นักลงทุนต่างชาติมีโอกาสครอบครองตลาดหรือผูกขาดกิจการ แล้วหลังจากนั้นน่ะหรอ ผู้ประกอบการรายย่อยและเกษตรกรจะพากันล้มละลาย ทีนี้แหละพวกเราก็ต้องซื้อสินค้าและบริการแพงตลอดไปตามใจของนักลงทุนที่จะกำหนดขึ้นมาเพื่อแสวงหากำไร แรงงานในระบบในระดับล่างจะตกงานกันมากขึ้น ใช่แล้วค่ะ เมื่อไม่มีการกีดกันด้านการลงทุนนักลงทุนในประเทศจะใช้โอกาสนี้เพื่อลดต้นทุน โดยการย้ายฐานการผลิตไปประเทศสมาชิกที่มีค่าแรงถูกกว่า และเมื่อมีการย้ายฐานการผลิตโรงงานในประเทศไทยก็ต้องปิดตัวลง ทีนี้แรงงานก็จะตกงานนำไปสู่วิกฤตการว่างงาน สินค้าไทยจะขายไม่ออก ทำไมนะหรอ เมื่อสามารถนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาขายในไทยได้อย่างเสรี มันยิ่งทำให้สินค้าไทยมีคู่แข่งมากขึ้น แค่ในประเทศก็แย่แล้ว ยังมาเจอนอกประเทศอีก แถมยังมีราคาที่ถูกกว่าอีกต่างหาก เช่น ยางพาราที่มีคู่แข่งทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซีย แล้วนักลงทุนที่ไหนจะมาซื้อของแพง มันก็จะทำให้สินค้าในประเทศเราขายยาก ขายไม่ออก งานนี้ถือเป็นบททดสอบอย่างดีว่าสินค้าไทยจะอยู่รอดหรือจะตายไปในที่สุด พูดกันง่ายๆคือมีความเสี่ยงที่จะเจ๊งสูงนั่นเองค่ะ การศึกษาไทยคือหนึ่งผลกระทบที่ร้ายแรงในอนาคต เพราะ AEC ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แต่ในประเทศยังด้อยเรื่องภาษา หลายคนอาจเฉยเมย และบอกว่าฉันจะทำงานในประเทศจะใช้ภาษาอังกฤษทำไม นั่นคือปัญหาที่เหมือนฆ่าตัวตาย เพราะถ้าการศึกษาไทยยังไม่มีการพัฒนาและสร้างบุคลากรที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาเพื่อแข่งขัน จะทำให้ไม่สามารถสู้ประชากรจากประเทศอื่นที่พร้อมทั้งด้านภาษาและฝีมือได้จากนั้นก็จบแบบเดิมๆ คือการว่างงานไงคะ ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ในภูมิภาคอาเซียนมีประวัติศาสตร์ที่อาจทำให้เกิดการขัดแย้งกันได้ ถ้ายังไม่มีการปรับปรุงในความเข้าใจ เช่น การสงครามกับประเทศพม่า ที่ในปัจจุบันก็ยังมีภาพยนตร์หรือละครแสดงให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง มันอาจจะฝังลึกลงในจิตสำนึก ในความไม่เป็นมิตรของประชากรจากประเทศเพื่อนบ้าน อาจทำให้ทำงานกันได้ยากขึ้น มีการดูถูกเหยียดหยามเกิดขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างผลกระทบที่เราคนไทยและประเทศไทยจะได้รับจากการเปิดอาเซียน เวลาที่เหลือหลังจากนี้เราไม่สามารถที่จะก้มหน้าก้มตาทำงานแบบผ่านไปวันๆ ถ้ายังไม่มีการวางแผนพัฒนาและมองประเทศรอบข้าง อาจจะทำให้ประเทศไทยและเราคนไทยเป็นประเทศที่ด้อยที่สุดใน AEC ช่วยกันนะคะ ช่วยกันพัฒนาตัวเอง ช่วยกันพัฒนาประเทศ เพื่ออนาคตของประเทศเรา